สาวสวยจ้าสาวสวยพามาเที่ยวหัวทำนบนะจ๊ะ อ่างหัวทำนบมันเป็นยังไงนะวันนี้ <laughs> มันเป็นยังไงน่ะ อย่าอย่าอย่าเอาก้อนน้ำแข็งเด้อเดี๋ยวเออน้ำมันไปโดนหัวโดนหน้าเขาไม่ได้ไม่ได้ ระวังเดี๋ยวก้อนน้ำแข็งจะไปโดนเขามันเป็นข่าวอยู่ก้อนน้ำแข็งโดนหนากัน อ่าเรามาเที่ยวกันนะครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับโอ้โหหนุ่มหล่อสาวสวยเพียบนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ พามาเที่ยวนะครับตรงนี้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบุญมากนะจ๊ะหัวทำนบนะจ๊ะ ตรงนี้คือหัวทำนบจ้า ตอนนี้รถนะครับก็รอนะครับรถสวนกันนะครับเราก็ดูนะครับดูสาวสวยไปเพลินๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะสงกรานต์ว้าวสาวสวยนะจ๊ะ ไปแล้ว หนุ่มหล่อสาวสวยเราเพียบเลย <laughs> เออ ต้องเอาโทรศัพท์เราหลบนะครับ ว้าว สาวสวยจ้าสาวสวย โอ้ย บ้านแกขายน้ำแข็งนี้ทำไมมันเย็นแท้ อุ้ย บ้านใครเอาโรงงานน้ำแข็งมามันเย็นแท้ ตอนนี้รอรถสวนทางกันนะจ๊ะ รอรถสวนทางกัน แล้วก็ดูหนุ่มหล่อสาวสวยกันไปพลางๆนะจ๊ะ ลูลูลาล่า <laughs> โอ้ยนะครับทงเขาทำกระทงสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ทำกระทงมานะครับน้องมาประกวด น่าจะเป็นมาประกวดนะครับเนี่ยสวยงามมากเลย นะดูสิครับโอ้ฝีมือ สวยงามมากเลยอุ้ยสาวสวยสาวสวยรถ สาวสวยรถซาเล้งนะครับ ว้ายสาวสวยอ่ะ สาวสวยรถพ่วงอ่ะ อันนี้มีประกวดนะครับ ก็จะมีถ้วยนะครับถ้วยรางวัลด้วยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ อันนี้เป็นเวทีนะครับ เวทีที่จัดเนาะนะครับ เป็นเวที เครื่องเสียงชุดใหญ่นะจ๊ะ เครื่องปั่นไฟเลยนะครับ
ลายชีพี่เขาชีโอ้ยน้ำเย็น
เราต้องหลบก่อน เราต้องหลบน้ำก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นลานน้ำพุนะครับ เป็นลานน้ำพุเลย โอ้ยตัวนี้เป็นลานน้ำพุนะครับอุ้ยโทรศัพท์เรารอดไหมเนี่ย โทรศัพท์เรารอดไหมเนี่ย โทรศัพท์เราจะรอดไหม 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 เอาละครับ เอาละสนุกแล้วนะจ๊ะ สนุกแล้วจ้ะ ชาวต่างชาติเราก็มานะจ๊ะ ชาวต่างชาติเราก็มา โอ้โห สนุกมวลกุ๊บชีพนะครับผมเอวมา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  สาวสวยเอวมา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 หนุ่มหล่อเอวมาหนุ่มหล่อเอวมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยหนุ่มโคราชนะหนุ่มโคราชนะครับผม แหมแจ๋วเลยนะครับ นี่ หนุ่มโคราชรูปหล่อเรานะครับผมหนุ่มโคราชรูปหล่อนะจ๊ะ นี่สาวสวยจ้า หนุ่มหล่อแห่งโคราชนะครับผม หนุ่มหล่อสาวสวยแห่งโคราชนะจ๊ะเอวมาเอวมาหนุ่มหล่อสาวสวยจ้า เอ้ย เอวมาเอวมาเอวมา จ้าสาวสวยจ้า ป่าได้เลยจ้าหนุ่มๆป่าฟรีนะจ้า